คลิปนี้ผมพามาชมนะครับสำหรับ เอส ยู วี น่าใช้อีกหนึ่งรุ่นสำหรับคันนี้เป็น Honda HR-V หนึ่งจุดแปด ตัว E Limited นะและได้มาเป็นสีขาว ฟังก์ชันล้นๆแน่นอนคันนี้ปี สองพันสิบหก ภายในเบาะหนังปรับไฟฟ้าสภาพสวย พวงมาลัย multifunction cruise control เกียร์ paddle shift จอ touchscreen กล้องมองหลัง แอร์ออโต้เกียร์ออโต้มาพร้อมเบรกมือไฟฟ้า เดี๋ยวผมจะพารับชมในส่วนของโครงสร้างบอกเลยว่าคันนี้สวยงามมากๆ ใครที่กำลังมองหาอยู่กับราคาเสนอขายคันนี้เพียงแค่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ เจ็ดพัน บาท ใครสนใจนะครับรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมคันนี้ดูคลิปนี้ให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆที่สนใจรถมือสองทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วในช่องต๊อบรถมือสอง เจอกันอีกแล้วนะครับที่บริษัทธออโต้นะครับอยู่ซอยสุวินทวงศ์หนึ่งทับหนึ่งเขตมีนบุรีกรุงเทพ วันนี้พามาชม เอส ยู วี เข้าใหม่กันสำหรับคันนี้นะครับเป็นเจ้า Honda HR-V หนึ่งจุดแปด ตัว E Limited นะคันนี้ปี สองพันสิบหก กับเลขไมล์ใช้งานเพียงประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน โลเท่านั้น กับราคาเสนอขายนะครับคันนี้ราคาดีมาก สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละประมาณ เจ็ดพัน บาทเท่านั้น เดี๋ยวรายละเอียดตัวรถแล้วก็โครงสร้างตัวรถเป็นไง เดี๋ยวผมจะพาพี่ๆรับชมในคลิปนี้กันนะสำหรับตัวรถมาที่ด้านหน้ากันก่อนนะครับตัวรถเขาจะได้มาเป็นสีขาวนะครับไฟหน้านะครับเป็นแบบโปรเจคเตอร์เลนแล้วเรียบร้อยมาพร้อมไฟ daytime running light เป็นแบบสีขาวให้ด้วย ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาแล้วนะสำหรับตัว E Limited นะฮะสวยงามนะสำหรับตัวป้ายทะเบียนนะเราน่าจะเปลี่ยนเป็นป้ายกรุงเทพให้นะครับคันนี้รถเพิ่งเข้ามานะครับตัวด้านล้อแม็กนะครับเป็นล้อแม็กสิบเจ็ดนิ้วนะเป็นแม็ก two-tone ปัดเงานะครับดิสเบรกเรามีมาให้ทั้งสี่ล้อเลยสำหรับตัวนี้นะครับแล้วก็รัดด้วยยางดันลอปคันนี้ยางปี สองพันยี่สิบสาม เลยยางใหม่นะแล้วก็ในส่วนของดอกยางนะครับยังใช้งานได้อีกยาวๆนะคันนี้ร่องดอกยางก็ยังเหลือเหลือลึกนะครับและดูเหลี่ยมสันตัวรถนะครับสภาพสวยรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่ากอไม้แน่นอนกระจกมองข้างได้มาเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยมีไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี มาให้ในตัวนะครับติดฟิล์มคิ้วกันสาดมาแล้วรอบคันนะคันนี้เดี๋ยวเราติดฟิล์มให้ใหม่เลยนะคันนี้นะครับตัวฟิล์มเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ใหม่อยู่แล้วนะครับมือเปิดได้มาเป็นสีโครเมียมมาพร้อม Smart Entry กุญแจเป็นแบบ keyless นะฮะเดี๋ยวพารับชมในส่วนของภายในกัน นะสำหรับภายในตัวนี้นะครับเป็นเบาะหนังนะครับปรับไฟฟ้านะแล้วดูตัวเบาะนะตอนแรกนะเบาะก็จะมีรอยแบบเขาเรียกว่ารอยพวก บี บี อะไรพวกนี้เราก็หุ้มให้ใหม่ดูแลให้ใหม่เรียบร้อยแล้วสำหรับคันนี้บอกเลยว่าสวยนะครับนะมาดูด้านภายในกันนะผมสตาร์ทรถให้พี่ๆรับชมตัวนี้เป็น push start เรียบร้อยนะครับนี่ push start นะในส่วนของหน้าจอนี่หน้าจอตัวนี้นะไมล์ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับแล้วดูพวงมาลัยตัวนี้เป็นพวงมาลัยสามก้านนะครับมาพร้อม multifunction มี cruise control เรียบร้อยมาพร้อมเกียร์ paddle shift นะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับคันนี้ ในส่วนของหน้าจอนะครับคอนโซลตรงนี้ก็จะได้มาเป็น soft touch นะตรงนี้เขาจะเป็น soft touch นะด้านนี้ก็จะเป็นพลาสติกนะครับหน้าจอแบบ touch screen แล้วเรียบร้อยตัวนี้นะมีกล้องมองหลังตัวนี้นะครับเส้นกะระยะด้านท้ายหรือว่าจะเป็นตัวในส่วนของแอร์ตัวแอร์ตัวนี้นะครับเขาได้มาเป็นแอร์แบบ touch screen นะครับนี่ตัวแอร์แบบ touch screen หรือว่าสามารถปรับเป็นออโต้ได้นะครับตัวนี้นะครับตรงนี้ก็จะได้มาเป็นเกียร์ออโต้นะครับตัวเกียร์นะครับเข้าง่ายนะตัวนี้นะมีเกียร์ N เกียร์ D เกียร์ขึ้นเขานะครับนะขึ้นเขาตัวนี้ก็ตัวเกียร์สปอร์ตนะครับไว้เร่งแซงได้นะครับตัวนี้นะได้มาเป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้วนะครับ auto brake hold มีมาให้ด้านนี้ก็จะได้มาเป็นแบบสีดำ piano black นะครับที่วางพักแขนได้มาเป็นหนังนะแล้วดูสภาพสวยมากมีที่วางแก้วน้ำให้นะครับสองตำแหน่งนะครับตัวนี้น่าจะสไลด์ไม่ได้นะสำหรับตัวนี้นะภาษีพรบต่อให้ครบถ้วนนะกระจกมองหลังนะครับตัดแสงออโต้เรียบร้อยด้านบนหลังคาก็จะได้มาเป็นสีครีมแบบนี้นะครับหลังคาก็จะเป็นสีเบจและดูตัวเบาะนะครับใหม่ๆเลยนะครับสภาพสวยนะฮะคันนี้บอกเลยว่าโครงสร้างเดิมนะ ด้านนี้นะครับก็เป็นโหมด Econ นะครับประหยัดน้ำมันโหมดกันล้อลื่นไถลนะครับตรงนี้ก็เปิดฝากระโปรงเปิดฝาถังน้ำมันจากด้านตรงนี้นะครับกุญแจนะครับเป็น keyless แบบนี้นะครับคันนี้เป็นรถบ้านมีกุญแจให้ครบสองดอกนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับออโต้บานคู่หน้ามี central lock นะครับแล้วก็ดูในส่วนของโครงสร้างกันนะครับโครงสร้างตัวรถนะครับเดิมนะคันนี้บอกเลยว่าเป็นรถสวยเกรด A นะครับนี่ให้ดูตะเข็บเม็ดอาร์กันนะครับสวยเดิมชัดเจนแบบนี้ นะครับลูกค้าท่านใดหรือใครกำลังมองหาอยู่อยากได้ผ่อนสบายๆคันนี้ผ่อนอยู่มัน เจ็ดพัน กว่าๆนะครับฟรีดาวนะผ่อนอยู่มัน เจ็ดพัน กว่าๆนะในส่วนของหัวน็อตเสาบีนะครับน็อตเดิมๆเลยไม่มีรอยขันนะครับทุกอย่างสติกเกอร์เหรียญบาทตรงนี้ยังอยู่ครบนะฮะนี่แล้วดูแผ่น scuff plate ตรงนี้นะครับยังไม่ได้ลอกออกเลย เอช อาร์ วี นะครับคันนี้ปี สองพันสิบหก นะครับแล้วดูด้านหลัง นะสำหรับด้านหลังตัวเบาะนี่เขาก็ปรับพับแนวราบได้แบบนี้นะใครที่อยากได้นะครับรถนะครับไซส์แบบว่าไม่อยากได้รถเก๋งมันก็เล็กเกินไปนะอยากได้เป็นรถแบบ เอส ยู วี crossover นะคันนี้ตอบโจทย์นะเป็นห้าที่นั่งนะและสามารถปรับพับได้นะเป็นตัวห้าประตูด้วยนะภายในห้องโดยสารก็กว้างนะครับเบาะนะครับสภาพดีๆนะครับด้านนี้หัวน็อตหรือว่าจะเป็นตัวตะเข็บเม็ดอาร์คด้านบนนะครับเม็ดอาร์คเดิมนะครับเรารับประกันนะฮะซื้อไปตรวจสอบพบเจอภายหลังนะว่าชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเรารับซื้อคืนเต็มจำนวนนะให้ดูทุกอย่างรอยซีลลง sealer เดิมนะครับดิสเบรกนะครับมีมาให้ครบทั้งสี่ล้อนะครับล้อแม็กสวยๆเลยสี่วงไม่มีรอยเบียดฟุตบาทนะมาดูด้านท้ายการสำหรับตัวนี้นะครับไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี แล้วเรียบร้อยนะครับมีกล้องมองหลังนะครับไฟเบรกดวงที่สามเสาอากาศ shark fin แบบครีบฉลามนะตัวฟิล์มเดี๋ยวติดให้ใหม่นะครับเป็นกระจกไล่ฝ้าเรียบร้อยนะเดี๋ยวเปิดด้านท้ายให้ดูกัน นะสำหรับด้านท้ายเขานะครับนี่ตัวนี้ก็จะมี ตัวที่รองนะครับรองของได้สำหรับตัวนี้มีไฟส่องสว่างด้านข้างนะสามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับเดี๋ยวพาดูด้านช่วงล่างตรงนี้กันนะครับขออนุญาตเปิดให้พี่ๆรับชมเลยนะครับนี่ตัวนี้นะครับล้อแม็กยางอะไหล่ทุกอย่างอยู่ครบนะนะผมถ่ายคนเดียวนะครับอาจจะให้ดูละเอียดแบบยกขึ้นไม่ได้นะตัวนี้ให้ดูรอยทรงรอยซีลซีลทางมะพร้าวเดิมนะรับประกันให้นะครับมีล้อแม็กยางอะไหล่เครื่องมือแม่แรงให้ครบนะมาดูด้านท้ายกันนะครับหัวน็อตนะครับด้านทงด้านท้ายหัวน็อตเดิมนะครับด้านท้าย sealer ทุกอย่างเดิมนะครับคันนี้นะให้ดูทั้งสองฝั่งนะครับนะคันนี้สวยนะครับ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับป้ายแดงบอกเลยว่าคันนี้นะครับประหยัดไปแล้วหลายแสนบาทนะครับไม่แค่ประมาณแสนสองนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน แล้วฝั่งนี้นะครับเป็น Smart Entry เหมือนกันนะครับนะนี่มาดูด้านนี้กันนะสำหรับแผ่นเพจนะครับหรือว่าจะเป็นตัวหัวน็อตเสา บี นะครับเพจเดิมนะครับหัวน็อตก็เดิมนะคันนี้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด นะครับ อาร์ สิบแปด แซด นะคันนี้เพจเดิมไม่มีแกะหรือว่าเปลี่ยนใดๆทั้งสิ้นนะครับนะให้ดูโครงสร้างเสา A นะครับนี่หัวน็อตทุกอย่างสวยเดิมนะครับนี่ที่วางพักแขนหนังเหมือนกันสภาพสวยๆนะครับกระจกนะครับแท้เดิมทุกบานนะครับตาปั๊ม Honda ครบนะครับซิลลง sealer ตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมนะคันนี้สีขาวด้วยแล้วราคาสุดคุ้มใครได้ไปนะครับรีบจัดรีบจองนะสำหรับ เอช อาร์ วี ตอนนี้ที่บริษัทเรามีแค่คันนี้คันเดียวเท่านั้นถ้าสนใจรีบจัดรีบจองไว้ก่อนได้เดี๋ยวผมพาพี่ๆรับชมในส่วนของตัวเครื่องยนต์กัน มาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันนะครับคันนี้เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ iVTEC นะครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด นะเป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกับพวก Civic เอฟ ซี นะ Civic เอฟ ซี หรือว่าจะเป็นพวกในส่วนของตัว เอฟ ดี อะไรพวกนี้นะ เอฟ บี นะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด VTEC นะคันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าแรงนะครับแล้วก็เครื่องยนต์แล้วดูสภาพนะใหม่ๆแห้งๆนะคันนี้น้ำมันเครื่องไม่มีไหลเยิ้มนะฮะเดี๋ยวตัวฝานี้เดี๋ยวเราดูแลให้นะคันนี้ยังไม่ได้แบบชง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเอามาถ่ายก่อนนะครับแบตเตอรี่แบตเตอรี่กรองอากาศกรองแอร์อะไรเราดูแลให้แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะครับคันนี้เดี๋ยวพามาดูโครงสร้างกันละพาแบบรับชมไปพร้อมๆกันเลย นะครับคานกระจังหน้านะครับตัวนี้เดิมนะฮะคันนี้กระจังกระจังหน้าคานหน้าเดิมไม่มีบิดเบี้ยวผิดรูปนะครับแล้วก็ในส่วนของไฟหน้าก็ยังแท้เดิมนะครับยังไม่มีการแกะการถอดมานะครับเราน่าจะขัดไปแล้วรอบหนึ่งนะไฟหน้านะครับเดี๋ยวเราดูแลให้นะครับแล้วก็ในส่วนของซุ้มโช้คทุกอย่างนะครับซีลลง sealer เดิม นะครับเดิมหมดเลยซอกด้านนงด้านในนะครับให้ดูได้แบบละเอียดแบบนี้นะผมพาพี่ๆรับชมรีวิวแบบละเอียดเหมือนพี่ๆมาดูรถจริงได้เลยหรืออยากดูตรงไหนเพิ่มเติมนะครับติดต่อหาผมได้ระบบเบรก เอ บี เอส มีมาแล้วตัวนี้นะครับด้านในซอกนะครับหัวน็อตฝากระโปรงนะครับไม่มีรอยขันเลยนะครับ sealer เดิมๆนะ sealer ด้านโครงด้านข้างแผ่นกันความร้อนด้านบนสภาพสวยๆไม่มีตกท้องช้างนะมอกนะครับหรือว่าจะเป็นตัวสติ๊กเกอร์เหรียญบาททุกอย่างครบเม็ดอาร์คเดิมนะครับ หัวน็อตนี่นะครับเดิมๆเลยบาร์โค้ดทุกอย่างชัดเจนแบบนี้ใครที่สนใจนะครับอยากเข้ามาดูรถ มาทดลองขับหรือไม่สะดวกจริงๆดูคลิปนี้จบนะตัดสินใจได้จองไว้ก่อนได้นะคันนี้มีบริการนะครับเซ็นไฟแนนซ์ให้ฟรีทั่วประเทศไทยอยู่ต่างจังหวัดนะครับออกได้ออกง่ายทุกอาชีพคันนี้ถ้าอยากจัดฟรีดาวน์ผมขอรายได้อยู่ประมาณ หมื่นห้าพัน ขึ้นไปนะครับคันนี้ จัดฟรีดาวน์ไปได้เลยนะครับรีบติดต่อเข้ามาเป็น Honda HR-V หนึ่งจุดแปด ตัว E Limited แล้วมีคันนี้คันเดียวเท่านั้นสำหรับ Honda HR-V นะใครที่สนใจนะครับให้ไวเลยราคาดีๆแบบนี้บอกเลยว่ามาไวไปไวแน่นอนสนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามา ศูนย์ หก สอง สอง หก เก้า ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ นะครับหรือแอดไลน์เข้ามาเบอร์นี้ได้เลยผ่อนฟรีดาวน์เพียงเดือนละประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเกือบเกือบ แปดพัน นะครับถ้าสนใจนะครับก็ติดต่อหาผมได้เลยที่ ไอ ดี ไลน์ ด้านล่างหรือว่าเป็นเบอร์โทรด่วนได้เลยนะครับก่อนที่จะติดจองนะคันนี้ต้องบอกก่อนว่ามาไวไปไวแน่นอนสำหรับ HR-V นะครับหรือใครอยาก walk in เข้ามาดูรถมาทดลองขับกันได้ก็ติดต่อหาผมได้เหมือนกันนะครับหรือเดี๋ยวผมส่ง location ให้หรือรายละเอียดการผ่อนรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์อยากดาวน์เท่าไหร่นะครับหรือว่าเอกสารการออกรถนะใช้ยังไงอะไรยังไงนะครับติดต่อหาผมสอบถามเพิ่มเติมได้นะใครใครที่มีบัตรเครดิตนะผ่อนดีผ่อนตรงเกินปีนะครับยื่นใช้บัตรประชาชนออกรถแค่ใบเดียวเท่านั้นไม่ต้องยื่นเอกสารไม่ไม่ต้องมีอาชีพก็ได้ถือบัตรเครดิตใช้อยู่นะผ่อนดีผ่อนตรงมาเกินปีนะครับมาหาผมได้เลยอนุมัติภายในวันได้สนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามาสำหรับคลิปนี้นะครับขอตัวลาพี่ไปก่อนนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเดี๋ยวเจอกับผมใหม่ในคลิปหน้าเดี๋ยวมาอัปเดตรถสวยๆแบบนี้ให้พี่ๆรับชมอีกแน่นอนสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกับผมใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ